เอาละครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันในยิมที่สองเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูจากเลเวลของโปเกมอนในตอนนี้ ไม่น่าจะมากพอที่จะชนะยิมได้นะครับ เพราะงั้น ขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับ จัดทีมแป๊บหนึ่ง อ่าผมต้องเอา เนื่องจากทีมมันเป็นแบบนี้นะครับธาตุไฟเนี่ยเก็บไปเลย ไม่ได้ใช้แน่ ส่วนน้องหมีน้ำแข็งเนี่ยผมจะเก็บไว้เป็นตัวยืนนะครับ เพราะอย่างน้อยโดนท่าน้ำอาจจะไม่เป็นไร อาจจะนะ เพราะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน นี่มา ทีเนี้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าสี่ตัวหลักๆเนี่ยสายฟ้าของผมสี่ตัวที่ผมจะเอาชนะได้ มี น้องเห็ดนะครับ แกะ เอ่อกระรอกแล้วก็น้องแมว หรือสิงโตวะ ตามนี้นะครับ ทีมผม เพราะงั้นผมควรเอาสิงโตขึ้นนำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเลเวลทุกตัวเนี่ยให้ถึงเลเวลสัก ยี่สิบสองก่อนนะครับ ให้เลเวลตันทุกตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ มาสรุปกันนะครับว่าตอนนี้โปเกมอนทุกตัวของผมเนี่ยเลเวลยี่สิบเจ็ดหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยี่สิบเจ็ดได้มัน unlock จากอะไรนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเล่นอยู่ในถ้ำถ้าทุกคนจำได้เนี่ย ไม่ว่าจะสู้โปเกมอนสักกี่ตัวนะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะขึ้นเพียงแค่หนึ่งนะครับ มันจะตันที่ยี่สิบสอง แต่ตอนเนี้ย พอผมเดินเข้าไปในยิมแล้วเดินออกมา ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ หรือว่ามันปลดล็อกจาก map หรืออะไร แต่ตอนนี้ level capacity ของผมอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ คิดว่าตอนนี้น่าจะลุยกับยิมได้ สบายแล้ว ก่อนอื่นเลย ผมขอ เปลี่ยน ตัวตั้งต้นผมก่อน ผมคิดว่าตัวแรกเนี่ยเอาตัวเปราะๆขึ้นไปก่อนเลยนะครับ รอบแรกนี่เราอาจจะไม่ชนะนะครับ เพราะว่า ผมต้องการดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรที่เซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตั้งแต่ยิมหินแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายดันเป็นคิวคอนอย่างเงี้ยมันแปลกมากนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะมีตัวอะไรพิเรนหรือเปล่า แต่ผมว่ามีแน่ๆ มาคาซึมิ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ไหมวันนี้ แต่ผมว่ามีนะครับ ยังไงก็มี มันเอ้าไม่ใช่คาซึมิเหรอ หรือเป็นคาซึมิตอนโตวะทำไมหน้าตาเปลี่ยนไป โอ้โหตัวแรกก็กบนินจาเลย โอเลเวลยี่สิบหกดีนะครับที่ฟาร์มมาก่อน มา Electro Ball มันต้องเป็นตัวที่ไม่แพ้สายฟ้า กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว แอปโซโวแอปสอบ เราใช้แผนสายฟ้ายากครับอย่างเงี้ย อ่า สวิป โอ้ไม่เข้าเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องโดนพืช ถ้ามาถึงถ้ามันมีเมื่อกี้มันมีเอ่อ มีกบนินจาแล้วก็มี แลนเทิร์นนะครับแลนเทิร์นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาตัวพืชออกมาสู้เดี๋ยวผมลองลองเดี๋ยวปล่อยให้กระรอกผมตายก่อน โอเคมา น้องเห็ดผม เมกาเดน เป็นไง โอ้โหขนาด super effective ยังแทบไม่เข้านะครับ เราโปรยวะละโปรยเมล็ดก่อน มีน้ำแข็งด้วยสวยจริงๆอ๋อ ดีดีดีไม่ตายไม่ตาย เพราะยังไง โอ้มันหลบ ถามจริง โอ้ไอวินสองรอบติดฮัลโหล speed เท่าไหร่เนี่ย มันชอบเล่นเซอร์ไพรส์กับเรานะครับแต่เราก็มีเหมือนกัน กูก็มีน้ำแข็งอะ เอาดิ แต่เราก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับถ้าซึ่งผมจะไม่ใช้โจมตีมันแน่นอน มันตีแรงไปนะบางทีอะ แรงจนผมแบบ งงเลยว่านี่มันเป็นท่าเดียวกันโปเกมอนเลเวลเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อาร์ต Energy Drain ด้วยนะครับ โหตัวนี้นี่ผมไม่รู้จะเอาชนะยังไงเลยแต่ผมมีน้องพืชตัวนั้นจริงๆเรา ควรเอาพืชออกมาแล้วก็ ปล่อยเลสซีดนะครับ Ancient Power สิได้ไหม ตายหมดนะฮะถ้าโดนเลเวลเดียวกันอย่างเงี้ย Super Effective โหดไปแลนเทิร์นน่ะ เอาอะไรมาสู้อ่ะหินเหรอ หินก็แพ้น้ำอีกครับ แล้วโปเกมอนก่อนหน้านี้ผมนึกไม่ออกเลยว่ามีตัวไหนที่พอจะเอาชนะแลนเทิร์นได้ อืม Take Down ไปก่อนแล้วกันยังไงรอบนี้เราก็แพ้นะครับแต่ว่าเราได้เห็นแค่สองตัวเองผมต้องการเห็นให้ครบทุกตัวผม ผมทำไม่ได้ว่ะผมต้องชนะไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อน เพราะถ้าผมชนะมันไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไป ตัวที่เหลือเนี่ยมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกไหม แต่คิดว่าตัวเดียวก็นี่ก็เซอร์ไพรส์มากพอแล้วนะครับ Electro Ball ไปก็ไม่เข้านะครับเขามี Absorb สายฟ้า โอเคน่าจะแพ้หมดทุกตัวนะครับ ไอ้ปลาเชี่ยนี่ มันเป็นปลาที่ไม่ควรเกิดมาเป็นโปเกมอนเลยนะฮะมันโกงเกินไป และยิ่งเป็นภาคนี้ด้วยแม่งก็โกงหนักเลย อื ม ผมต้องไปหาจับโปเกมอนพืช ซึ่งก่อนหน้านี้พืชที่มีเนี่ยแทบไม่มีเลย อืม ชาร์จสปาร์คผมมีถ้ามีไบค์เนี่ยที่พอจะกัดมันเข้านะครับ โหแต่อยากเห็นมากกว่านี้อ่ะ อันนี้เราได้เห็นแค่ตัวเดียวเอง สองตัว มีแลนเทิร์นกับ เอกโคงะเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนดูครับ เดี๋ยวลองเอา เดี๋ยวลองเอาน้องเห็บเราขึ้นหน้า ดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยอุ้ย ไม่ผ่านนะเทรนเนอร์ไม่เอา ยังไง มิสตี้ มา อันนี้ไปก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้กบเกียร์เนี้ย กบเจอกบเกียร์เนี้ย มา ผมต้องการเก็บน้องเห็ดไว้สู้กับแลนเทิร์นนะครับ ผมว่าแล้วว่าเขาต้องใช้ไอพันแน่นอน ดูขนาด not very effective ของมันอ่ะ มันยังโคตรแรงอ่ะ มันแรงกว่าเราเยอะเลยอ่ะ มันแรงแบบขี้โกงเลยอ่ะ เดี๋ยวลองใช้ไอพันท่าเดียวกันนะครับ ยิงไปใส่เขาเราเลเวลสูงกว่าด้วยนะ มาดูว่าเป็นไง ability ก็โกงนะ อืม ไม่เป็นไร ปาร์คครับ Flip Turn เฮ้ย ability มันอะไรเนี่ย มาแน่นอนแลนเทิร์นนั่นไง โบแอบสอบ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวเราออกมาเราก็ตายเลยนะครับ เพราะงั้น เราต้องปล่อยให้น้องหมาเราล่วงไป เอ้ย น้องแมว โอ้โห นี่แค่ยิมสองนะ ผมนึกไม่ออกเลย เฮ้ย กดผิด ไป เมคแมทช์พันใส่มัน ออกมาเขาไอวินเลยนะครับ ฉลาดมาก เป็นบอทที่ฉลาดมาก ผมเอาฮิโตคาเงะมาทำไมวะ <coughs> Ancient Power ไปครับ เออ แต่ฮิโตคาเงะผมลืมบอกแม่งมีท่า Thunder Punch ด้วยนะครับ ซึ่งงงมากว่ามีได้ยังไง แม่งเป็นภาคที่ ทำลายทุก ทุก ทุกทฤษฎีที่เราเคยเล่นมาเลยนะครับเนี่ย แรปปี้ อืม Dark Takedown Cotton Spore เราต้องเอาโปเกมอนพืชมาสู้จริงๆนะครับ แต่ผมยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นตัวไหนเลยก่อนหน้านี้ ไม่มีเลยอะ ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรที่จะมาชนะไอ้แลนเทิร์นนี้ได้วะ อืม Electro Ball คือตอนนี้สายฟ้ายิงไม่เข้าเลยนะครับ อ้าว กบนินจาออกมาแล้ว แล้วก็เอาแลนเทิร์นออกมา เหมือนเขารู้ วิป โอ้โห นี่ขนาด critical นะ มันจะพ้นไม่ได้ยิมสองเนี่ย โอ้ ไม่รอดนะครับ แพ้หมดทุกตัว อ่ะ ตอนนี้ผมกลับมาตามจับโปเกมอนในเมืองแรกนะครับ เพื่อที่จะหาโปเกมอนธาตุพืชไปสู้กับยิมสอง และทีเนี้ย พอผมลองเดินไปทางด้านขวาที่เราเคยไปเสิร์ฟโปเกมอนกันนะครับ ปรากฏว่ามันมีอีเวนต์นะครับ ผมก็เลย ตัดให้ดู ผมรีว่าตอนนี้มันเป็น unseen อยู่ครับ ก็เลยไม่ได้อัดไป ไปด้วยกับคลิปหลักนะครับ โทษทีด้วย อ่ะ เราสู้กับชิเงรุนะครับ ตัวแรกของเขาเป็นซารี่นะครับ ซึ่งเลเวลของเราเนี่ยมันสูงกว่าเขาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย ชนะได้แบบสบายๆเลย ไม่ต้องใช้อะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ ตัวแรกเป็นสตารี่ โดนท่า Mach Punch ไปหนึ่งที ตาย มาดูตัวต่อไปของเขากัน โอเค สเวเทิลนะครับ จนเมกาเดนเรียบร้อยนะครับ ตายอย่างสงบศพสีฟ้าแน่นอน super effective ด้วย อ่าพอเราชนะกรีนได้แล้วเนี่ย เขาก็พูดเกี่ยวกับโปเกมอนลีกนะครับว่าเป็นยังไง แบบนิดๆน้อยๆสองสามประโยค โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ฟาร์มจับตัวที่ผมต้องการก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังอีกทีตอนที่อยู่หน้ายิมแล้วนะครับ
Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna.